Unstoppable!
พวกเรารู้สึกภูมิใจมากๆเพราะการติดทีมยืนเป็นเป้าหมายของพวกเรา
ความรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยครับในการเข้ามาเล่นในรอบ final จะเป็นทีมยืนและพวกผมทำมันได้สำเร็จครับ
ทุกทีมแข็งแกร่งแต่พวกเราก็พร้อมจะใส่เต็มที่
ไม่ใช่แค่แชมป์ลีกครับแต่พวกเราอยากไปยืนใน World Series
เป้าหมายแรกคือการติดทีมยืนเป้าหมายที่2คว้าตั๋วไปเวิลด์ซีรีส์ครับ
พวกเรามั่นใจกันมากๆครับด้วยฟอร์มการเล่นของพวกเราในตอนนี้
Double kill. Rampage.
มั่นใจ100%ครับเพราะผมก็เชื่อมั่นในทีมครับจะทีมใหญ่ทีมเล็กผมก็งัดได้หมดทุกที่แหละครับ
โซนทีมยืนมี 12 แต่โซนแชมป์ผมขอนะครับ
มองหน้าผมระวังโดนสับสโคปนะครับมังกรพร้อมลุย 15-16 ตุลาคมนี้เชิญแฟนๆมาร่วมชมกันได้ครับ
15-16 ตุลานี้ทีมจัดพร้อมลุยเชิญแฟนๆมาติดตามเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ดูครบจบแจกครบแสนแจกฟรียกเซิร์ฟ
ดูครบจบแจกครบแสนแจกฟรียกเซิร์ฟ
Unstoppable! Quadra kill! Dominating!
กิจกรรมดูครบจบแจกในวันที่ 15 และ 16 ตุลาคม ในแต่ละวันเมื่อยอดผู้ชมพร้อมกันถึง 100,000 คน จะได้รับไอเทมสุดพิเศษ และเมื่อยอดผู้ชมพร้อมกันครบ 100,000 คนทั้ง 2 วัน รับไปเลย skin ปืน G36 Bone of Terror แบบถาวรฟรีพร้อมกันยกเซิร์ฟ